สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขผู้สุขคนค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะผู้จัดการจะพามาเมืองผู้บ่าวเลี้ยงงัวค่ะพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวทางใดเนาะเดี๋ยวจะพาไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะไปเอาไอเดียนำเพิ่นค่ะ ไปเอาทัศนคติค่ะในการเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะอ่าพิกัดมื้อนี้ค่ะอยู่ที่บ้านโนนกะเล่นค่ะตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้องไปค่ะเดี๋ยวจะพาไปหาผู้บ่าวไปกันเลย นี่ค่ะคอกงัวของผู้บ่าวค่ะพี่น้อง มาแล้วน้องน็อตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่ค่ะพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้พามาเบิ่งอีกหนึ่งแขนงของการทำเกษตรครับ นั่น
อู้งัวคืองามเลยค่ะนี่
ครับ นั่นก็คือการเลี้ยงงัวนะครับเนาะปีนี้ได้ผลผลิตแล้วครับนี่งัวออกลูกให้
ได้ผลผลิตแล้ว
การ ครับผม
โอ้
การเลี้ยงงัวก็เป็นอีกหนึ่งแขนงของการทำเกษตรที่เป็นการลงทุนแล้วงอกเงยแน่นอน แต่ว่า หรือว่าที่เฮาเลือกอีกอย่างหนึ่งคือเป็นรายได้รายปีให้เฮาได้เนาะครับเนาะ
คุณแห้งนะ
<laughs> คุณแห้งครับสนิทกันแห้งตัวนี้เลี้ยงมาแต่น้อย แต่ว่าข้อเสียของการเลี้ยงงัวมันก็มีอย่างหนึ่งอยู่คือมันบ่เหมาะสำหรับผู้ใดที่เลี้ยงแล้วบ่กล้าขายนะครับ มันสิทำใจยากลำบากที่สุดคือตอนขายเพราะว่า คือจังงัวนี่เฮาบ่ได้บ่ได้เลี้ยงแบบว่าปล่อยทิ้งนะครับเฮามาหาเขาซุมื้อมาลูบซุมื้อมันเกิดความผูกพันบัดนี้มันจะมาลำบากใจที่สุดคือตอนขาย ถ้าพี่น้องเฮาผู้ใดที่ทำใจในจุดนี้บ่ได้ก็บ่ควรเลี้ยงนะครับ เพราะว่าตอนขายออกไปเนี่ยน้ำตาสิไหลทั้งงัวทั้งคนเลี้ยงเลยครับ
โอ้
<laughs> แต่ว่าในในในอีกมุมหนึ่งของการทำเกษตร หรือว่าเรียกว่าเป็นรายได้รายปีนี่งัวก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าลงทุนแฮงนะครับ เพราะว่ามันงอกเงยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วการงอกเงยของงัวนี่มันจะงอกเงยทบต้นไป มันสิบ่แม่นจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามนะครับ แต่มันสิกระโดดไปมากกว่านั้น จากงัวหนึ่งตัว ปีที่สองเขาสิได้งัวสองตัวนะครับบัดนี้ปีที่สามปีที่สี่จากงัวสองตัวมันสิกลายเป็นสี่จากสี่สิเป็นแปดคือถ้าการเลี้ยงงัวแล้วเขาใส่ระยะเวลายาวนานนี่มันสิทบต้นทวีคูณขึ้นหลาย อันนี้ในในมองในมุมของเรื่องของการลงทุนการเฮ็ดเกษตรนะครับ ตัวนี้ลักษณะการเลี้ยงงัวของน้องน็อตเป็นการเลี้ยงงัวกลางเนาะครับเนาะเขาเอิ้นว่างัวไทยกลางเอาความงามประมาณนึงราคาประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น นี่แหละครับต่อตัว
อืม
ในการเลี้ยงงัวนี่เฮาอย่างแรกที่ควรมีเลยก็คือแปลงหญ้าเด้อครับเด้อแปลงหญ้าแล้วก็ฟางอัดก้อนนี่ควรมีน้องน็อตเลี้ยงงัวหกตัวตอนนี้มีอยู่ในคอกแปลงหญ้าประมาณสองไร่ยังบ่ทันได้เพียงพอเด้ครับ
โอ้สองไร่นี่บ่พอบ่ค่ะ
บ่พอครับ
โอ
สองไร่นี่บ่พ้อต้องไปตัดทางอื่นมาให้นำ
ค่ะ
แม่นครับ
ตอนนี้ปลูกหญ้าหยังไว้เพิ่นแหน่ค่ะน้องน็อต
หญ้าที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็จะมีหญ้ากินนี่สีม่วงแล้วก็หญ้าคล้ายๆหญ้าหวายของเฮาแหละครับแต่ว่าจำชื่อบ่ได้เป็นหญ้าที่ปลูกอยู่ในนาเขาได้แต่ว่ายังบ่พอครับสองไร่ยังยังบ่เพียงพอต่อการเลี้ยงงัว หนึ่งแล้วมีแปลงหญ้า สองแล้วก็จะต้องมีโรงเรือนนะครับในการเลี้ยงงัว โรงเรือนนี่ แนะนำให้พี่น้องถ้าสำหรับงบหน่อยอย่าใส่เหล็กเด็ดขาดนะครับอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเป็นประสบการณ์ส่วนตัว บ่ต้องใส่เหล็ก นะครับให้แนะนำให้ใส่ไม้ยูคาก่อน ไม้ยูคาแล้วก็มุ้งสังกะสีนะครับของน้องน็อตโรงเรือนนี่แบบ อ่าใส่ต้นทุนสูงแห้งแบบสิ้นเปลืองนะครับเขาเอิ้นว่าโรงเรียนแบบสิ้นเปลืองคือใส่เหล็กแล้วก็มุ้งสันไทยเบิดงบหาหมื่นกว่าบาทรวมค่าสร้างนะครับทั้งเสาทั้งหยังเลย
โอ้นี่บ่ค่ะโรงเรือนนี่บ่
แม่นครับสิ้นเปลืองแห้งก็เลยอยากบอกพี่น้องเฮาว่าคันอยากเฮ็ดอีหลีคันย้อนกลับไปได้น้องน็อตบ่เฮ็ดดอกครับโครงเหล็ก เพราะว่าโครงไม้ยูคานี่ก็สามารถมีอายุคงทนคือกันสิบปีสบายเลยครับเฮาเฮ็ดคอกงัวโดยเอาไม้ยูคามาเฮ็ดนะครับเริ่มต้นควรจะเฮ็ดเป็นไม้ยูคาไปก่อนแล้วก็มุงสังกะสีดีคือกันครับ
อืม
นะครับ ถ้าเป็นไม้ยูคาแล้วก็มุงสังกะสีป่านนี้คงจะเบิดบ่เกิน หมื่นห้าพัน ดอกครับในคอกประมาณนี้
อืม
นะครับเนาะ ถ้าอยากเลี้ยงงัวหนึ่งเลยคือต้องมีแปลงหญ้าก่อนนะครับสองแล้วก็ต้องมีโรงเรือนวันนี้เรื่องของการเลี้ยงงัวเฮาก็เลือกเบิ่งว่าจะเลี้ยงงัวแบบใด อ่าในวงการการเลี้ยงงัวมันจะมีคำเว้าที่ว่า งัวนี่เฮาเลี้ยงอายุซ้ำกันนะครับอันนี้นำไปประกอบการตัดสินใจว่าสิเลี้ยงงัวงัวระดับใด คือมันมีงัวกี้งัวเนื้อนะครับเนาะงัวกี้งัวขุนงัวกลางคือแบบนี้แหละแล้วก็งัวงามไปเลยเป็นราคาหลักแสนขึ้นไป
อืม
เขาจะบอกว่าระยะเวลาของการเลี้ยงงัวนี่บ่ว่าจะเป็นงัวขนาดใดรุ่นใด สายใดใช้เวลาเลี้ยงทำซ้ำกันเบิดแต่ว่าเวลาขายออกนี่มันต่างกัน งัวกี้นี่ ขายได้แต่ละเทื่อประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น เนาะครับเนาะใช้เวลาเลี้ยงสองปีคือกัน งัวกลางนี่ใช้เวลาเลี้ยงสองปีคือกันขายราคาขายก็อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น แต่ถ้าไปเป็นพวกเลือดร้อยเลยใช้เวลาเลี้ยงสองปีคือกันแต่ว่าบัตรขายออกมันได้อยู่ที่แสนสองแสน อยู่ที่พี่น้องเฮาว่าสิมักสายใดเลือกแบบใด สำหรับน้องน็อตแล้วเป็นการเลือกงัวกลางนะครับเพราะว่ามีการซื้อขายมันซื้อขายง่ายแล้วก็ เขานิยมกัน งัวกลางของน้องน็อตอยู่ที่ราคา ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทเนาะครับก็คือสิบ่ค่อยนิยมเลี้ยงงัวกี่เพราะว่างัวกี่นี่ งัวกี่คืองัวไทยไทยกระโดนเฮานะครับเนาะเขาเลี้ยงไว้แต่เชือดนะครับโดยเฉพาะตัวนั้น ก็เลยบ่เลี้ยงเอางัวกลางดีกว่าเลือกเอาตัวงามๆที่สามารถคนซื้อไปเราไปเลี้ยงต่อคือบ่ให้มันเกิดการ เชือดกันเกิดขึ้นนะนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเลี้ยงในประมาณน่าจะเข้าปีนึงแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้ว
แม่นครับได้ผลผลิตแล้วสอง
โอ้ ได้กำไรแล้ว
ได้กำไรสองแล้วก็สิ้นปีสิมีอีกสองครับนี่คือตัวนี้
โอ
ท้องแล้วก็ตัว้นั้นอีกสิ้นปีสิมีมาอีกสอง
โอ
อันนี้ก็เลยว่าถ้าศึกษาดีๆมันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งถ้าคิดว่าอยากเฮ็ดอีหยังเลี้ยงงัวก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันตอบโจทย์นะครับเนาะ
้ ค่ะ
แล้วก็งัวตัวนี้แม่มันผมซื้อมา หกหมื่นเก้า
ค่ะ
วันนี้ลูกมันมันออกมาโชคดีแห้งมันได้ลูกตัวเมีย
โอ้
ถ้าพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งงัวงามออกนะครับฝากคอมเมนต์เนี่ยตัวนี้ถ้าอายุประมาณสองปีผมตีมูลค่าให้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น บาทโค่นหางหนังหนางามแห้งแม่มันผมซื้อมา หกหมื่นเก้าพัน แต่ว่าลูกตัวนี้ประมาณอีกจักปีสองปีจะได้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปดหมื่น
โอ้คุ้นแฮงค่ะอู้แต่ว่างามแฮงเด้อค่ะ
นะครับ แม่นครับ ครับผมนี่ล่ะมันเป็นการลงทุนที่มันให้ผลตอบแทนค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
เป็นเงินก้อนที่ใส่เข้ามาผู้ใดลงทุนซื้องัวมาเลี้ยงแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นการกู้ธกสเงินธกสไก่เข้ามาแล้วขายงัวออกก็ได้ใส่หนี้อยู่คือกันนะครับ
โอ้
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็ถ้าพี่น้องบ่จำเป็นต้องมาเลี้ยงหลายขนาดนี้ก็ได้ครับถ้าอยากเลี้ยงเลี้ยงจักตัวสองตัวพอได้ตัดหญ้าอยู่ในสวนหอบไม้เขากินนะครับ
อืม
คือบางที่เราต้องเบิ่งกำลังเจ้าของนำว่าเลี้ยงไหวบ่คันเราเลี้ยงบ่ไหวสุดท้ายแล้วมันจะเกิดผลกระทบนะครับเลี้ยงเกินกำลังหนึ่งเลยคือเป็นภาระของเรางัวหลายตัวเราก็ต้องมาตัดหญ้าโดนขึ้นนะครับคันบ่มีเวลาตรงนี้ก็ต้องต้องคิดใหม่นะครับว่าแทนที่มันสิเป็นเป็นความสุขเป็นผลพลอยได้เป็นกำไรนะครับถ้าเฮาบ่ถ้าเฮาบ่รู้จักประมาณในตนเองมีแต่ว่าเห็นตัวเงินมันหลายนะครับสิซื้อมาหลายๆเลี้ยงหลายๆถ้าเฮาดูแลบ่ไหวมันจะเกินกำลังจากความสุขมันสิเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเป็นภาระโดยอัตโนมัติเลยจะกลายเป็นความทุกข์ในที่สุดเลยครับ
เกิด อืมถูกใจเลยบาดนี้
แม่นครับอยากตื่นเช้ามาอยากไปหาเลาะกับบ่คันใดเด้ครับเพราะว่างัวหลายมันต้องตัดหญ้าให้กินครบสู่ตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
แม่นแล้วก็เรื่องของการเลี้ยงงัวกับแปลงหญ้านี่ก็ต้องเชื่อมโยงกันมันว่าแปลงหญ้าเฮาต้องหลายงัวเฮาจึงสิเลี้ยงหลายตัวนำได้นะครับ
<laughs> หยอกหยอก
<laughs> มันคุ้นแฮงครับตัวนี้
โอ
เลี้ยงมาแต่น้อ้ย
อืมเลี้ยงมาแบบหมายถึงว่าซื้อเพิ่นมานี่เพิ่นยังน้อยๆอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่นครับอันนี้คือเขาเอิ้นว่างัวลูกคอก
โอ
ตอนที่เฮาซื้อมานี่เขายังอยู่ในท้องแม่เขาอยู่
้ โอ
ครั้บเลี้ยงเขาปีที่สองนี่ได้ท้องแล้วนี่ครับ
ค่ะ ท้องแล้ว
แม่นแม่แม่อันนี้เว้าเพื่อคนที่ยังบ่ได้มีความรู้เรื่องการเลี้ยงงัวนะครับเห็นคลิปนี้ก็อาจสิสนใจแม่มันนี่ซื้อมาที่ สามหมื่น นะครับนี่ซื้อมาที่ สามหมื่น อันนี้เขาปีที่สองแล้วตอนนี้ลูกมันสิขายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน เพราะว่าลูกมันท้องแล้ว
โอ
นะครับ
้
นี่ สี่หมื่นห้าพัน นี่ขั้นเปิดราคาขายอีหลีนี่พี่น้องเขาแย่งกันซื้อได้ครับนี่ครับ
โอ้แต่งามอีหลีเนาะค่ะเนาะสีนี่แบบโอ้สีมักเลยค่ะ
<laughs> แม่นครับเนื้อหนังบ่เท่าใดแต่ว่าจุดเด่นที่สีกับเขาครับตัวนี้เป็นเขากุดธรรมชาติแล้วก็เครื่องบดนี่เต็มแห้ง
โอ้ โอ้เขานี่คือบ่ได้ตัดแม่นบ่คะนี่
แม่นครับปกติเขานี่คันบ่อยากให้งัวมีเขาเขาสิตัดเด้ครับสิเฮ็ดแต่น้อยเป็นการทรมานมันแต่ว่าอันนี้มันธรรมชาติเลย
โอ
แล้วก็ตัวที่ผสมในท้องนี่ก็เป็นไอ้
้
ตัวพ่อพันธุ์ก็บ่มีเขาคือกัน ลูกออกมาก็สิบ่มีเขาอีกคือกัน
โอ
แม่นค้รับนี่
ได้จักเดือนล่ะค่ะนี่
ตัวนี้ท้องน่าจะประมาณหกเดือนแล้วครับ แต่ว่าอายุมันสองปีน่าจะเกือบเกือบสองปีแล้วครับนี่ครับชื่อว่าเจ้าทองแดง ถ้าพี่น้องผู้ใดเคยเบิ่งคลิปรายการชาวสวนยุคใหม่ตอนที่ปิดท้ายคลิปนะครับเนาะมันสิมีงัวน้อยแล่นเข้ามาหาหน้ากล้องนะครับอยู่เกือบทุกคลิปเลยพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งได้งัวตัวนี้แหละครับนี่
โอ้นี่บ่
แม่นครับใหญ่แล้ว <laughs> ตัวนี้แหละครับนี่มันคุ้นแห้งแต่น้อยมันก็แล่นมาเล่นแล่นมาเข้ากล้องอยู่เรื่อยนะครับ
โอ้ใหญ่ไวแรง ค่ะ
เป็นตัวนี้เลยเจ้าทองแดง
ค่ะบัดนี้น้องน็อตคะบัดนี้วิธีการเลี้ยงนี่ก็คือเอาเพิ่นไว้แต่ในคอกแบบนี้บ่ค่ะ
วิธีการเลี้ยงนะครับโอ้คำถามดีแห้งเลยครับเนี่ย การเลี้ยงทุกมื้อนี่มันมีหลายแบบนะครับ น้องน็อตจะเลี้ยงทั้งยืนคอก แล้วก็ ปล่อยไล่ทุ่งนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็จะเน้นในการยืนคอกเนี่ยเพราะว่า งัวบ่ค่อยมักฝนนะครับบ่คือควาย งัวนี่มันจะทนร้อนแต่ว่ามันมันบ่ทนหนาว อ่าการเลี้ยงงัวทุกมื้อนี่ถ้ามองว่าเป็นความลำบากก็มองได้นะครับแต่ว่า เขามี มันมีเทคโนโลยีคือจังคล้ายๆว่าบางคนนี่มีพื้นที่กว้างๆแล้วก็สามารถใส่ลวดไฟฟ้าล้อมได้เพื่อ กำกำจัดพื้นที่ให้เขาไปหากินเองตามธรรมชาติหรือว่าการเลี้ยงงัวแบบไร่ทุ่งนะครับเนาะสำบายแห้งครับถ้าเฮ็ดแบบนั้นได้ ของน้องน็อตก็จะมีการล้อมลวดบริเวณกว้างแล้วก็ไล่ทุ่งให้เขาไปกินเลย พื้นที่สิบกว่าไร่นี่ปล่อยไปเลยครับมันจะย่างไปหากินของมันเองนะครับ ก็ง่ายในในจุดนี้คือกัน แล้วก็มีการเกี่ยวช่วงนี้ฝนตกจะลำบากช่วงนี้แหละครับ เอาได้สิได้ไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าให้เขากินนำแล้วก็ใส่เฟืองใส่หัวอาหาร ถ้ามื้อใดฝนบ่ตกก็สิได้ปล่อยออกคือการเลี้ยงทั่วไปนั่นแหละครับ
อืม
แต่ว่าเลี้ยง ถามว่าง่ายมันก็บ่ง่ายเสมอไปเด้ครับคือจังว่าเลี้ยงงัวเฮาเอาลวดไฟฟ้าไปล้อมบริเวณกว้างมันก็บ่แม่นว่าเฮาสิสามารถเฮ็ดได้ทั้งปีนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูฝน แน่นอนล่ะว่าชาวนาเขาทำนาเนาะครับเนาะเฮาบ่สามารถปล่อยงัวลงไปในทุ่งนาได้คือสมัยน่ะไอ้คือช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งเนาะครับเนาะ มันก็ มามา มาตกอยู่ตรงนี้แหละครับมาเฮาต้องเกี่ยวหญ้าให้ทุกมื้อในช่วงนี้ ครับก็เป็นอีกอีกหนึ่งอย่างที่
อืม
นำไปคิดนำได้เด้อครับเด้อว่าคันอยากเลี้ยงคันเลี้ยงหลายบัดสุดท้ายนี่ มันจะได้เกี่ยวหญ้าตัดหญ้าโดนครับ
ค่ะ เลี้ยงไว้ก็ได้แบบว่ารายเอ่อรายรับรายปีเนาะค่ะเนาะเป็นรายปีไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม รายรับรายปีแต่สำหรับคนที่มักเลี้ยงสัตว์แล้วก็มักเลี้ยงงัวนี่บ่ต้องไปถากำไรจากเงินรายปีหรอกครับนี่เฮาเลี้ยงเฮาก็มีความสุขไปแต่พี่ก็ได้กำไรไปแล้วครับ
อืมกำไรคือความสุขเนาะค่ะเนาะ
<laughs> แม่นครับ
<laughs> ขี้งัวก็ได้ใช้พร้อม
แม่นครับ
บ่ต้องซื้อเขา
ขี้ขี้งัวนี่ได้ใช้พร้อมแล้วก็ ก่อนอาบน้ำจั่งซี้ผ้าครับผ้าขาวม้าพาดบ่าปั๊บได้ย่างเข้ามาหางัวก่อนมาลูบหัวมันก่อนจั่งไปอาบน้ำนะครับสิเป็นลักษณะนี้ประมาณทุกมื้อคือ มันก็เป็นอีกหนึ่งความสุขก็ว่าได้เนาะครับเนาะ บางทีงัวนี่มันมันมาฮักเฮาเลยครับมันฮักเฮาอีหลีเด้ครับมันก็เลยเกิดความลำบากใจตอนที่ขายออกอันนี้ก็เป็น ข้อควรระวัง มันมันฮักเฮาอีหลีครับแล้วก็ผู้ใดที่ฮักสัตว์คือกันผมฮักงัวงัวฮักผมสิสัมผัสได้ถึงความรักที่บริสุทธิ์นะครับ
โอ
แม่นค้รับจากสัตว์เลี้ยงของเฮามันบริสุทธิ์อีหลีจนว่าตัวอื่นขายก็ขายไปแต่ว่าตัวนี้ขายออกบ่ได้อีหลีครับเนี่ยครับ
<laughs> มันผูกพันเนาะค่ะเนาะโอ
<laughs> มันผูกพันแม่นครับมันผูก้พัน
โอ้แต่เพิ่นแบบว่าหน้านี่จ้องกล้องแรงเด้อค่ะ
ครับเขาก็อาจจะถือฝึกมาแต่น้อยครับผมถ่ายรูปคู่ประจำ <laughs> กับงัวตัวนี้
โอ้ สุดยอดแรง แต่ว่าเพิ่นแบบว่าบ่หลีกกล้องเลยนะค่ะ บ่อยากอายเนาะ
แม่นครับบ่หลีกกล้องเลยครับ
โอ้ แต่ว่างามแรงเด้อค่ะพี่น้องตัวนี้
เจ้าเจ้าทองแดง
อ่า น้องน็อตคะตั้งแต่เลี้ยงงัวมานี่น้องน็อตเจอปัญหาหยังแหน่ค่ะ
ตั้งแต่เลี้ยงงัวมายังบ่ทันได้เจอปัญหาอยู่เลยครับแต่ว่าปัญหาของการเลี้ยงงัวก็มีอยู่คือในช่วงหน้าฝนนี่จะแน่นอนแหละว่าโรคมันเข้าง่ายนะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นเฮาเลี้ยงอิหยังเป็ดไก่หมูงัวควายโรคจะเข้ามาในช่วงนี้นะครับการเลี้ยงงัวก็มีโรคอยู่คือกันแต่ว่าถ้าคนที่มีความรู้แหน่รู้จักศึกษาแหน่ซุมื้อนี้มันก็มีวัคซีนที่สามารถป้องกันได้หรือว่าที่เฮาเห็นคอกงัวบางคอกที่เขาล้อมตะข่ายเขียวก็ป้องกันเพื่อป้องกันหน้าฝนของงัวนี่แหละครับบ่ให้ยุงมาหลายบ่ให้มีพาหะนำโรคเข้ามาหางัวเฮามากนะครับโดยเฉพาะยุงหรือว่าแมลงวันปัญหาในการเลี้ยงงัวนี่ถามว่ามีบ่มีครับแต่ว่าเฮาสามารถบริหารจัดการได้โดยการหาความรู้จักหน่อยนึงมีอยู่แต่ว่ามันบ่ได้มีมากน่ากลัวนะครับแต่ว่าย้อนไปในปีที่แล้วนี่โรค lumpy skin นี่น่ากลัวอยู่ครับสำหรับงัวแต่ว่าอยู่นี่บ่เจอครับบ่มีโรค lumpy skin เพราะว่านี่แหละครับก็คือจังที่เฮาเห็นดังไฟไว้ให้มันนำไล่พวกยุงที่เป็นพาหะนำโรคนะครับสาเหตุของโรคมันก็เกิดจากพวกพาหะพวกยุงเหลือบแมลงวันเฮาก็ป้องกันโดยการจุดไฟให้เขานะครับมันก็จุดทุกมื้อเด้ครับนี่จุดอยู่เรื่อย
อืม ค่ะ
นะครับมันก็ป้องกันได้ความเสี่ยงมีครับในการเลี้ยงงัว
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นความเสี่ยงโดยตรงก็ต่อเมื่อเฮาบ่มีความรู้เท่านั้นครับแต่ถ้าเฮามีความรู้แล้วเฮาสามารถบริหารจัดการความเสี่ยงตัวนี้ได้
ค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายนี่อยากแนะนำพี่น้องเฮาผู้อยากเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะคิดเบิ่งให้ดีก่อนว่าเจ้าของน่ะเป็นคนที่ทำใจได้บ่เวลาที่สิขายออกนะครับหรือว่าถ้าเฮาสิเลี้ยงหลายๆตัวเฮามักเลี้ยงก็จริงอยู่แต่ว่าอย่าไปผูกพันทุกตัวครับเลือกตัวใดตัวนึงที่เฮาสิผูกพันไว้แล้วก็ยืนคอกมันไว้โดยที่เฮาสิบ่ขายมันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สามารถตัวอื่นเฮาขายออกเฮาก็จะบ่ค่อยอ่าลำบากใจเท่าใดนะครับเพราะว่าความผูกพันมันอยู่ที่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับความสุขเฮาฝากไว้กับตัวนี้ตัวเดียวนะครับการขายอ่ามันมันเป็นสิ่งที่ทำใจลำบากก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ถ้าสมมุติว่าเฮาจะไปคิดถึงเรื่องของตัวเงินแล้วก็กำไรนะครับงัวนี่มันเป็นอีหยังที่แบบว่าหลายคนก็สิเคยได้ยินเนาะครับว่าเลี้ยงงัวนี่ว่าแต่ซื้อบ่ขาดทุนดอกครับเพราะว่ามันออกลูกทุกปีนะครับแล้วก็หลังจากที่พี่น้องคิดว่ายอมรับในจุดนี้ได้นะครับคิดว่าอ่าตอนขายนี่ทำใจได้แล้วก็สองแนะนำเรื่องของแปลงหญ้านะครับควรมีในการเลี้ยงงัวเพราะว่างัวเป็นสัตว์กินหญ้า
ค่ะ ค่ะ
สามก็โรงเรือนนี่แหละครับอยากแนะนำพี่น้องว่าถ้ายังบ่ทันได้มีโรงเรือนก็ให้เริ่มต้นจากการใส่ไม้ยูคาไปก่อนเพราะว่าคงทนนะครับใช้งานได้เป็นสิบ สิบปีคือกันไม้ยูคากับสังกะสีนะครับเน้นลดต้นทุนให้ได้หลายที่สุด น้องน็อตบ่ได้บ่ได้คิดในในจุดนี้ตอนแรกนะครับก็เลยลงทุนไปหลาย ลงทุนไปหลายแฮงซุมื้อนี้ก็ยังมาเสียดายอยู่ก็ถือว่าเอามาฝากพี่น้องเฮาในอีกจุดหนึ่งคือกันครับ
ค่ะเอาน้องน็อตคะแบบว่าสุดท้ายนี่เนาะแบบว่าอยากถามน้องน็อตคำถามสุดท้ายละค่ะ <laughs> แบบว่าน้องน็อตมีวิธีการบำรุงเพิ่นจั่งใดค่ะแบบหลังคลอดจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อ งัวหลังคลอดอันนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งที่ควรไปศึกษานำสำหรับคนที่อยากเลี้ยงงัวหรือว่ามีงัวอยู่แล้วนะครับการหลังคลอดนี่เขาจะมีการฉีดยานะครับเนาะเขาเอิ้นว่ายาบำรุงนั่นแหละครับก็คือวิธีการบำรุงหลังคลอดให้หมอหมองัวแถวบ้านมาฉีดยาให้แล้วก็การให้อาหารเขาก็ปกติครับแต่ว่างัวที่คลอดใหม่ๆนะครับมันจะใส่พลังงานหลายเพราะว่าลูกมันดูดนมให้เขากินหลายแหน่จักหน่อย มันจะมาสิ้นเปลืองแล้วก็หนักตรงนี้แหละครับตรงที่งัวมันออกลูกถ้าสมมุติว่ามันออกลูกปุ๊บเฮาให้อาหารเขากินบ่พอเขากินบ่อิ่มนะครับมันสิจ่อยไวแฮงหลังจากงัวที่มันคลอดลูกแล้ว
อื มค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ควร ควรคิดคำนึงถึงนำนะครับว่างัวออกลูกแล้วมันสิกินหลายมันต้องการพลังงานสูง
อืม
คืออยู่นี่บ่ค่อยเน้นหัวอาหารนะครับ
ค่ะ
หัวอาหารงัวหาตัวนี่สอบหนึ่งก็อยู่ได้พุ่นละเดือนกว่านะครับสอบละสามร้อยบาท เอามากินเสริมๆหัวอาหารเสริม ความงามเสริมธาตุอาหารให้เขาซื่อแต่ว่าบ่ได้เน้น นะครับ
ค่ะบอกง่ายๆก็คือหลังคลอดก็อาจจะดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเนาะค่ะเนาะน้องน็อต
ครับ พิเศษในเรื่องของอาหารแล้วก็ฉีดวัคซีนฉีดธาตุอาหารให้งัวนำ นะครับอยู่นี่คือบ่ได้มาใส่อาหารผงอาหารเสริมมาให้เขาในเรื่องของหลังคลอดนะครับเนาะเพราะว่าเน้นเลี้ยงแบบใส่ภูมิปัญญาชาวบ้านเขามาเลี้ยงนะครับบ่รู้อิหยังก็ย่างไปถามคนที่รู้ย่างไปถามผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยเลี้ยงงัวนะครับก็ได้ความรู้มา
ค่ะ โอ้
นำมาเลี้ยงนะครับ
สุดยอดแฮงค่ะน้องน็อตค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาแชร์อ่าประสบการณ์ในการเลี้ยงงัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะน้องน็อตสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอขอบคุณช่องผู้จัดการที่มาถ่ายทำรายการในมื้อนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะอ่ะพี่น้องคะถ้าผู้ใดอยากรู้ อ่ะมาเมืองมาเมืองได้บ่หือ
มา เบิ่งได้ครับแต่ว่า ก็สามารถติดตามเรียนรู้ได้ในช่องชาวสวนยุคใหม่ได้คือกันมีความรู้คือกันนะครับอยู่หั่น
ค่ะ ค่ะสามารถติดตามได้ในช่องชาวสวนยุคใหม่เด้อค่ะเด้อพี่น้องแต่ว่าถ้าอยากเข้ามาเมืองสถานที่จริงนี่ต้องนัดเพิ่นล่วงหน้าเด้อค่ะเพราะว่าผู้บ่าวนี่คิวยาวแฮงเด้อค่ะพี่น้อง <laughs>
แม่นครับ คิวยาวไปถ่ายก็บ่ค่อยว่างเนาะบางทีเขา
ถ้าผู้สาวอยากเข้ามาเมืองว่างปั๊บเลย
ว่างทันทีเลยนะครับบ่ว่างก็ว่าว่างแล้วไปก่อน <laughs>
<laughs> บ่ว่างก็ต้องว่าว่างเด้อยินบ่ถ้าผู้สาวมาเนาะค่ะเนาะเอาพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรายการค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม